พวกเราพร้อมไม่พร้อม
พร้อม
พร้อมพร้อมครับ
บูเว้ย
เล่นให้มีจังหวะกันหน่อยดิ เฮ้ย
แม๊กดรีมฟ้า
กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาแจก skin บูรณพลนะครับผมน่าจะเป็นโรงเรียนที่สี่นะครับ น่าจะครบแล้ว เราจะรวมพลนะครับ ไปตีโรงเรียนอื่นกันนะครับ ด้วยแก๊งบูทั้งหลายนะครับ ใช่ไหมทุกคน
ใช่ครับใช่ครับ
อ้าวแปลกๆนะ
เฮ้ยเด็กเดินกระหนกวะเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้หนุ่มใส่ช็อปดิพวกเราพร้อมไม่พร้อม
พร้อม
พร้อมพร้อมครับ
บูเว้ย
บูสู้ไม่สู้บูสู้ไม่สู้
บูเว้ย
เราจะเดินกว่าจะถึงเนาะ เฮ้ยพวกเราเอารถมาเว้ย เฮ้ยกายกูไปด้วยกาย ว้าว เอากระหนกแม่งเลย
บูเว้ย บูเว้ย
เฮ้ยหนีไหมอะเฮ้ย ไอ้มดแดงมึงหนีไหม
บูเว้ยบู
เฮ้ยหนี story นะเฮ้ยดูดิดูหนี story นะครับผม เล่นให้มีจังหวะกันหน่อยดิ เฮ้ย โอ้ย มันเป็นอย่าง ใช่ปะใช่ปะกลับกลับกลับไปไปทางหน้าหน่อยดิ เฮ้ยถ่ายถ่ายถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยยืนเรียงยืนเรียงถ่ายรูปถ่ายรูป ยืนเรียงยืนเรียงถ่ายรูปหน่อยเร็ว เร็วเร็วเร็ว
วันนั้นมาเท่อย่างหลี จอก
นายกนายนายกครับถ่ายรูปให้หน่อยครับ บอบิว บุญมี บูเอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อดิเป็นภาษาไทยดิ ขออนุญาตคุยหน้าบ้านนะครับ เอ้ยมึงใครวะ มึงเด็กไหนเนี่ย มึงเด็กไหนวะ เอ้ยไอ้ถอดช็อปอะเด็กไหนวะ
ผมเปิดได้ปะผม
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะไปตีเขาแต่ลืมดูเลือดตัวเองไอ้สัตว์เหี้ยกู
เลือดผมด้วยดิ
เอ้ยแต่เรารวมกันรวมกันก็เยอะอยู่เว้ย
หมอไม่อยู่
หลายพันได้
รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายเว้ย พวกเราสู้ไม่สู้
เราบูหมาหมูเว้ยไป เอ้ยอย่าตีกันเองนะเว้ยห้ามตีกันเองนะ
จะได้ฟันกันเองนะ
ได้กระหนกมาไงวะนะ
เนี่ยกูยังไม่สู้กับมันเลยทำไมเลือดกูลดวะ ตายแค่นั้นแหละ เฮ้ยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยเว้ยถ่ายรูปหน่อยเว้ย โอเคนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แม๊กดรีมฟ้าด้วยนะครับใครอยากมาเล่นนะครับผม จี ที เอ สี่ King แนว ไฟว์ เอ็ม นะครับผมก็มาเล่นได้ที่เซิร์ฟ Supply นะครับ Discord อยู่หน้า คลิปเลยนะครับผมมาโหลดกันได้นะครับมีตัวเกมหลายตัวเกมอยู่ในดิสนะครับผมก็ กดไลค์รัวๆด้วยนะไปแล้วทุกคนเรากลับ
บ๊ายบายครับ
เอาเราไปไปเอารถกูหาย
บ๊ายบาย